สวัสดีเจ้า กกวางปาแอ่วมาแล้ว กกวางปาแอ่ว ตอนนี้กวางอยู่ที่ประตูท่าแพเจ้า ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันหยุดธรรมดานี่แหละ แต่ว่าใครที่ไหนที่จะมาแอ่วเจียงใหม่เนี่ยต้องมาถ่ายรูปที่ประตูท่าแพ กวางก็เลยจะปามาดูว่าบรรยากาศตอนนี้ช่วงนี้เป็นจะได้พ่องนะเจ้าในบริเวณประตูท่าแพโดยทุกคนเนี่ยส่วนมากก็จะมาแอวมาพอมาถ่ายรูปกับประตูท่าแพแต่ว่าความจริงเนี่ยเปิ้นก็มีประวัติอันยาวนานในอ่าในการสร้างประตูของเมืองเจียงใหม่นะเจ้าโดยประตูของเมืองเจียงใหม่เนี่ย เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยพญาเมงรายได้โปรดเกล้าให้สร้างประตูของเมืองเจียงใหม่ขึ้นมาโดยจะมีทั้งประตูชั้นนอกและก็ชั้นในโดยที่ประตูท่าแพเนี่ยเป็นหนึ่งในประตูชั้นนอกโดยประตูชั้นนอกเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ห้าประตูเจ้าโดยในการสร้างประตูประตูชั้นนอกและประตูชั้นในเนี่ยจะสร้างเพื่อลวงมาอ่าลวงฮือข้าศึกเนี่ย มาตีเมืองเจียงใหม่ได้ยากนั่นเองเจ้าและประตูที่กวางอยู่ตอนนี้ก็คือ หนึ่งในห้าของประตูชั้นนอกก็คือประตูท่าแพเจ้าโดยนักท่องเที่ยวเนี่ยส่วนมากก็จะมาถ่ายรูปกับรั้วกับประตูก็จะมีนกพิราบเอานกพิราบมาเป็นพรอบแล้วก็จะมี <laughs> จะมีเป็นอาหารล่อนกพิราบมาคือนกพิราบมากินแล้วก็จะส่งเสียงเรียกคือแบบนกพิราบบินขึ้นไปแล้วก็จะได้เป็นพรอบตีนกพิราบบิน อย่างสวยงามกับประตูท่าแพเจ้าส่วนมากก็จะเป็นมุมที่นักท่องเที่ยวหลายๆคนที่มาแอวเจียงใหม่เนี่ยมาแอวมาถ่ายรูปกันเจ้า โอ้ยในที่ประตูท่าแพเนี่ยมาใจมีเพียงจุดเด่นที่มาถ่ายรูปกับนกพิราบอย่างเดียวเจ้าก็ยังมีประวัติศาสตร์ที่มาอ่านที่มาลำลึกถึงเจ้าก็จะมีความเก็บความรู้อยู่ในบริเวณประตูท่าแพนะเจ้าโดยประตูท่าแพเนี่ยเดิมเนี่ยมีชื่อเรียกว่าประตูเชียงเรือกเจ้าเพราะว่าจะอยู่ใกล้หมู่บ้านเชียงเรือกโดยสร้างในสมัยพญามังรายเมื่อตั้งเมืองเชียงใหม่ในปีห หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า เจ้าโดยในอดีตเนี่ยประตูท่าแพนั้นเป็นชื่อของประตูเมืองชั้นนอกประตูหนึ่งเหมือนที่กวางอูตะกี้เนาะซึ่งตั้งอยู่ในแนวกำแพงดินหน้าวัดแสนฝางเจ้าสมัยพระเจ้าอินทรวิชยานนท์ได้เรียกประตูท่าแพว่าประตูท่าแพชั้นนอกและเรียกประตู เชียงเรือกเนาะ ว่าประตูท่าแพชั้นใน ภายหลังได้รื้อประตูท่าแพชั้นนอกเหลือประตูท่าแพชั้นในจึงเรียกสั้นๆกันว่าประตูท่าแพเจ้าโดยประตูท่าแพแห่งนี้จังหวัด เจียงใหม่หรือเทศบาลนครเจียงใหม่และกรมศิลปากรสร้างขึ้นเมื่อพศ สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยอาศัยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์และโบราณคดีประกอบกับภาพถ่ายประตูเมืองเชียงใหม่ประตูหนึ่งซึ่งถ่ายเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง เจ้าการศึกษาทางด้านโบราณคดีของรูปแบบกำแพงเมืองและประตูเมืองแห่งนี้ได้รับความร่วมมือทางด้านวิชาการจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มหาวิทยาลัยครูเชียงใหม่และกลุ่มผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านโบราณคดีเจ้าและจากการสืบค้นข้อมูลของกวางมาพบว่าที่ห้องประตูท่าแพเนี่ยซึ่งแต่ก่อนเนี่ย ประตูท่าแพเป็นประตูที่ใกล้กับลำน้ำปิงดังนั้นจึงเป็นประตูที่ใกล้กับ ลำน้ำแล้วก็มีท่าเรือมีแพ เยอะแยะเจ้าจึงห้องว่าประตูท่าแพนั่นเองเจ้า แล้วกวางจะมาถ่ายรูปกับนกพิราบประตูท่าแพ <laughs> คือแบบก็จะมีทีมงานที่ช่วยกระพือนก คือแบบได้บรรยากาศที่สวยงามนั่นเองนะอ่ะถ่าย อ่ะขอขอถ่ายรูปนะ
เอาเอาเอาหลบเขาหน่อยเขาถ่ายคลิปอยู่
นะ ยังไง ถ่ายภาพนิ่งไหม หลังจากที่กวางไปถ่ายรูปกับประตูท่าแพมาแล้วเจ้าเดี๋ยวกวางก็จะเดินทางไปสู่ประตูต่อไปเจ้าไปกันเลย รถโดยสารเจ้า รถเบนซ์รถเชียงใหม่จอมทองฮอดดอยเต่าอมก๋อย ตอนนี้กวางกำลังจะเดินทางไปสู่ประตูที่สองเจ้าประตูที่สอง ที่กวางกำลังจะมานี่คือประตูเชียงใหม่ ก็จะหาที่จอดรถยากหน่อยก็เลยต้องได้เตียวออกกำลังกายเจ้า โดยทางด้านขวามือของกวางตรงนี้ก็จะคือคูเมือง คือคูเมืองเจ้าในการสร้างเมืองเจียงใหม่เนี่ยก็จะมีการขุดคูเมืองรอบๆเมืองโดยดินที่ขุดคูเนี่ยก็จะเอามาสร้างประกบเอามาสร้างเป็นกำแพงเมืองเจียงใหม่นั่นเองเจ้าแล้วก็จะมีคูเมืองอยู่รอบๆเมืองเจียงใหม่นั่นเอง นะ ในการสร้างประตูของเมืองเจียงใหม่เนี่ยจะมีรูปร่างคล้ายๆเกือบที่จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วเจ้า ซึ่งเป็นการสร้างของคนสมัยก่อนที่แบบน่าทึ่งตะลึงมากเจ้า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในโซนของประตูเมืองเจียงใหม่ก็จะมี กาด กาดประตูเจียงใหม่ อยู่ใกล้ๆกับประตูเมืองเจียงใหม่นี่นะเจ้า ก็ยังมีความคลึกครื้นยังมีการ เปิดตลาดยังมีการค้าการขายอยู่ แต่ทุกคนก็ต้องอยู่ใน ภายใต้มาตรการป้องกันโรคระบาด โควิด สิบเก้า ห้ามละเลยเจ้า มาเดี๋ยวนี้อย่างมาแล้วก็ เดลอะไรก็ โอไมครอนอะรวมกับเดลต้าเป็นอย่างก็ เป็นอะไรนะ
ยากคอน
เออนั่นแหละ <laughs> อะไรไม่รู้ <laughs> นี่คือสายพันธุ์ใหม่มันมาเห็นติ๊กๆก็เจ้า ยังไง ตลาดนี่ก็จะเปิดขายเยอะๆเนี่ยในช่วง ในช่วงแลงเจ้า เปิดขายในช่วงเย็นเตียวลัดนี่บอกเตียวลัดนี่มาจะได้ปลอดภัย ตอนนี้เวลา สี่โมง พ่อก้าแม่ขายก็กำลังมาตั้งร้านกันเจ้า มาตั้งร้านขายของ โดยประตูเมืองเจียงใหม่เนี่ยก็ยังมี อยู่ฮือหัน แต่ก็เป็นการเอ่ออยู่แบบผสมกลมกลืนกับชีวิตในคนปัจจุบันเจ้า เดี๋ยวลัดมาละ มาแล้ว นี่ แล้วนี่ก็คือ ประตูเจียงใหม่ ป้ายจะอยู่ฝั่งนู้นนะเจ้า ป้ายประตูเจียงใหม่จะอยู่ฝั่งนู้นแต่ว่าประวัติของประตูเจียงใหม่อ่ะจะอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวกวางจะอู้ถึงประวัติให้ดูมีตึง คิว อาร์ code ให้สแกนแล้วก็มี ประวัติมาให้อ่านมาให้ศึกษาเจ้าโดยประตูเชียงใหม่เนี่ยเป็นประตูทางด้านใต้สร้างในรัชสมัยพญามังรายเมื่อแรกตั้งเมืองเชียงใหม่นั่นเองเจ้าในปีพศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้าเจ้าเดิมเนี่ยใช้เป็นเส้นทางไปสู่ประตูเมืองลำพูน โดยประตูนี้บูรณะขึ้นใหม่ในสมัยพระเจ้ากาลิวะ กาวิละ ประมาณปีพศสองพันสามร้อยสี่สิบสี่เจ้าและสร้างขึ้นใหม่อีกครั้งระหว่างปีพศสองพันห้าร้อยเก้าถึงสองพันห้าร้อยสิบสองโดยประตูเนี่ยนอกจากที่จะสร้างไปสู่ประตูเมืองลำพูนแล้วก็สร้างไปสู่ เมืองเวียงกุมกามนั่นเองเจ้าซึ่งกวางก็เคยไปถ่ายคลิปในเวียงกุมกามมาแล้วถ้าใครอยากเห็นว่าเวียงกุมกามเนี่ยเป็นอย่างไรสามารถตามไปดูในคลิปเวียงกุมกามได้เจ้าซึ่งเป็นเมืองหลวงก่อนที่จะเกิดเมืองเจียงใหม่ขึ้นมานั่นเองเจ้า นี่ก็เป็นบรรยากาศในตลาดประตูเมืองเจียงใหม่เจ้าตะกี้ก็มีของหวานมีไก่ทอด ข้าวมันไก่ มีรสแดง มีมาล่ามาล่า กำลังตั้งกันเจ้า บรรยากาศยามแลง ขนมครก ผลไม้ ของกินแรงของกินเมือง ก็มี ไส้อั่วเห็นไหม โอ้ยแกงฮังเล
ไส้อั่วมีแล้ว
พอแหละหมดแหละ กวางกำลังจะเดินไปที่ประตูสวนดอกเจ้า โดยประตูสวนดอกเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยเป็นประตูที่อยู่ใกล้กับอุทยานมีดอกเยอะนั่นเอง ก็เลยฮ้องมาว่าเป็นประตูสวนดอกนั่นเองเจ้า ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นในเมืองเชียงใหม่รถนักขนาด การเดินทางอะไรอย่างก็ต้องแบบเดินทางกันอย่างระมัดระวังตัวนะเจ้า โดยในประตูสวนดอกนี่ก็จะเป็นแบบเส้นทางเดินคล้ายๆแบบสวนสาธารณะเล็กๆอ่า แต่ว่าเขาห้ามมีการห้ามดื่มห้ามขายของในบริเวณนี้นะเจ้า แต่ว่ามาเดินเที่ยวเดินชมได้ เนี่ย โอ้ปะแลดปะแลด คือประตูสวนดอก นี่ ก็จะมี สวน สวยงามเจ้า โดยถ้าตรงข้ามกับประตูสวนดอกเข้าไปเห็นเนี่ยก็จะมีวัดสวนดอกอยู่นั่นเอง ถ่ายรูปก่อนไหม โดยข้างๆกับประตูสวนดอกนี่นะเจ้าจะเป็นประวัติของคูเมืองกำแพงเมืองเชียงใหม่ ฮือเฮามาอ่านหาความรู้กันเจ้าโดยคูเมืองกำแพงเมืองเชียงใหม่น่ะสร้างขึ้นใน สร้างขึ้นโดยพญามังรายเจ้าโดยได้รับคำปรึกษาจากพ่อขุนรามคำแหงจากสุโขทัยและพญางำเมืองจากพะเยาเจ้าเป็นการประชุมกันของสามกษัตริย์นั่นเองเจ้า โดยเป็นการประชุมกันครั้งแรก ที่หน้าประวัติศาสตร์ล้านนาที่ไหนหน้าในหน้าประวัติศาสตร์ล้านนาเจ้าเอกสารประวัติศาสตร์กล่าวถึงการก่อสร้างหลังจากก่อสร้างครั้งแรกแล้วกำแพงเมืองเจียงใหม่ได้รับการบูรณะครั้งใหญ่อีกสองครั้งในสมัย พระเมืองแก้วเจ้าเมื่อห้าร้อยกว่าปีที่แล้วและสมัยพระเจ้ากาเวละเมื่อสองร้อยกว่าปีที่ผ่านมานั่นเองเจ้าจากการศึกษาทางโบราณคดีพบว่าคูเมืองและกำแพงเมืองเจียงใหม่นี้ออกแบบมาเป็นแผนผังสี่เหลี่ยมจัตุรัสตั้งแต่ครั้งแรกที่สร้างเจ้าโดยกำแพงเมืองเนี่ยจะก่อด้วย อิฐตลอดแนวทุกด้านโดยในแต่ละด้านจะมีความยาวอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรเจ้ามีป้อมมุมเมืองหรือภาษาพื้นเมืองเหนือเนี่ยเรียกว่าแจ่งโดยจะมีทั้งหมดอยู่สี่แจ่งเจ้าคือแจ่งหัวริน แจ่งศรีภูมิ แจ่งผาต๊ำ แล้วก็แจ่งกู่เฮืองเจ้า โดยจะมีประตูเมืองทั้งหมดอยู่ห้าประตูเจ้า ซึ่งประกอบด้วยประตูช้างเผือกทางทิศเหนือ ประตูท่าแพที่เฮามาตะกี้ทางทิศตะวันออก เดิมน่ะเรียกว่าประตูเชียงเรือกเจ้า แล้วก็ประตูเชียงใหม่ทางทิศใต้ และประตูสวนดอกทางทิศตะวันตก ส่วนประตูแสนปรุงจะอยู่ทิศใต้ โดยได้สร้างเพิ่มเติมมาในสมัยหลังนั่นเองเจ้า เตียวมาตรงหน้าประตูเจ้าหันขนมสมัยละอ่อน คาราด้ากับขนมนมแท่ง สิบบาทก็เจ้า ก็ถึงร้านสมัยตะกอนเลย ก็ถึงแบบขนมสมัยละอ่อน กินสมัยตะกอนเนี่ย ก็เลยแบบซื้อเอฟเอฟเนี่ย นมแท่งเนี่ย คาราด้าเนี่ย รำลึกถึงวัยละอ่อน นี่ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำร้านเด็ดอะ ร้านเด็ดร้านดังต้มเตี๋ยวเอ้ยก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่หวาน ตรงตั้งหน้าประตูก็จะมีร้านอาหาร มีทั้งแบบเอ่อปิ้งย่างบุฟเฟ่ต์เนี่ยร้านอาหารญี่ปุ่นเมื่อกี้ก็มีปลาท่องโก มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่หวาน แหล่งกินแหล่งเที่ยวเยอะแยะเจ้า นี่ก็มีปั้นเปา ซาลาเปา อ่า ร้านนา ไม่ออก <laughs> เดินหน้าสู่ประตูแสนปุง ประตูแสนปุงนะเจ้าตอนนี้ก็คือมีการผิดเพี้ยนมาจนฮ้องว่าประตูสวนปรุง แต่ความจริงเนี่ยความหมายของประตูแสนปุงก็คือตะกอนเนี่ยเป็นบริเวณที่มีเตาปรุงก็หรือเตาหรือว่าเตาเผานั่นเองเจ้านักเยอะมากนับแสนก็เลยฮ้องประตูนี่ว่าเป็นประตูแสนปุงนั่นเองเจ้าก็เลยมีการผิดเพี้ยนมากลายเป็นประตูสวนปรุงในปัจจุบันนั่นเอง ป่ะจะถึงแล้วจะถึงแล้ว โดยประตูแสนปุงเนี่ย เป็นประตูที่สร้างมาทีหลังเจ้า แต่สร้างอยู่ในทิศที่ถือว่าเป็นทิศเอ่อกาลกินี จึงเป็นทิศที่ มีไว้สำหรับ เอ่อการนำเอาศพของคนที่เสียชีวิตใน เมืองเชียงใหม่เนี่ยออกไปเผาข้างนอกผ่านประตูแสนปุงนี่เองเจ้า ประตูช้างเผือกเจ้าซึ่งเป็นประตูที่สำคัญแห่งประตูหนึ่งในเราของประตูเมืองเชียงใหม่เจ้าโดยประตูช้างเผือกเนี่ยเอ่อ ถือว่าเป็นประตู หัวเวียงเจ้าเพราะถือว่าถือกันว่าเป็นหัวของตัวเมืองเจียงใหม่ซึ่งจะอยู่ในด้านนี้เจ้าโดยในพิธีราชาภิเษกกษัตริย์เจียงใหม่จะเสด็จเข้าเมืองทางประตูหัวเวียงนี้นี่เองรัชสมัยพญาแสนเมืองมามีการสร้างอนุสาวรีย์ช้างเผือกขึ้นมาในทางทิศเหนือเจ้าของประตูภายหลังเนี่ยจึงเปลี่ยนชื่อว่าเป็นประตูช้างเผือกนั่นเองเจ้าโดยประตูเนี่ยได้มีการบูรณะขึ้นใหม่ในสมัยพระเจ้ากาวิราชเมื่อประมาณปีคศสองพันสามร้อยสี่สิบสี่และสร้างขึ้นมาใหม่อีกครั้งในระหว่างปีคศสองพันห้าร้อยเก้าถึงคศสองพันห้าร้อยสิบสองนั่นเองเจ้า แล้วทั้งหมดนี้ก็คือประวัติความเป็นมาของประตูเมืองเจียงใหม่ทั้งห้าประตูที่กวางปาแอวปามาพอปามารู้ถึงประวัติของเมืองเจียงใหม่นี่เองเจ้าแล้ววันนี้กวางปาแอวก็ขอลาไปก่ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของกอกวางนะเจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเจ้า บ๊ายบาย เอาถ่ายแล้วเหรอ เอา เดี๋ยวฝั่งนู้น <laughs> ดูป้ายกัน ข่วงช้างเผือก ก็คือข่วงช้างนะเจ้าโดยข่วงช้างเนี่ยเป็นประติมากรรมช้างสองตัวที่มีความน่าสนใจตามประวัติศาสตร์กล่าวว่าพญาแสนเมืองมา กษัตริย์ล้านนาลำดับที่เจ็ดแห่งราชวงศ์มังรายโปรดฮื้อสร้างเป็นอนุสรณ์แก่ทหารสองนายได้แก่ อ้ายออบและอ้ายยี่ระเจ้าที่ช่วยกันแบกพระองค์ซึ่งได้รับการบาดเจ็บจากสนามรบกลับมาเมืองเจียงใหม่พญาแสนเมืองมาจึงได้แต่งตั้งให้เป็นขุนช้างซ้ายและขุนช้างขวาขุนนางทั้งสองนี้มีที่พำนักอยู่ ที่บ้านเชียงโฉมเจ้าบริเวณหัวเมืองเจียงใหม่นั่นเองพระองค์จง จึงฮือก่อรูปช้างเผือกไว้ที่ด้านนอกของทิศเหนือหน้าปากประตู ช้างขวาหนึ่งตัวและช้างซ้ายหนึ่งตัวเจ้าเรียกประตูนี้ว่าประตูช้างเผือกเจ้า นี่ นี่ไง สาธุ คือพญาปราบเมืองมารเมืองยักษ์ แล้วก็เป็นพญาปราบจักรวาล